เหมือนรอบนี้มันจะมาใกล้ว่ะ
ทมบทมบทมบวัยรุ่นทมบเพิ่งขึ้นครับเพิ่งขึ้นสดสดร้อนร้อนๆทมบครับทมบ
อัดคลิปยาวเลย
อัดคลิป
มาอีกแล้ว
ทมบครับของแท้ครับทมบครับ ลงแล้วครับลงแล้วครับทมบทมบแดงครับ จริง ๆ ไม่ใช่ภาพแสดง ลงแล้วครับ ไฟดับแล้ว
ดวงไฟอ่ะ
อืม
มันลอยขึ้นยังไงครับ
แล้วมันลอยขึ้นทุกปองทุกปองขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
อืม เป็นสีอะไรคะ?
สีมันเหมือนไฟอ่ะ
อืมสีแดง ๆอย่าง
อืม
อืม
งั้นใช่ไหม?อืม
มันเหมือน มันเหมือนเราจุดไฟอ่ะ ไฟมันเอ่อแต่เคยเห็นนานแล้ว
อืม ค่ะแล้วเขา
อืม
เขาเรียกกันว่าอะไร ชาวบ้านเขา ช เชื่อว่าเป็นอะไรคะ?
ชาวบ้านเขาก็ว่าเด็กผีปอบเลยแต่ไม่รู้ของ
ผีปอบ
อาบอาบอาบทางเขมรน่ะ
ใครดิ จากเขมรที่ทาสเดทมบ
อืม
ถมบ
อ๋อทะมบ
ทมบ
แปลว่า
ไม่ใช่ปอบหรอกมันเป็นอาบ
อืม
อืม
มันมันเป็นอาบเนี่ยเป็นอาบที่เขาเอาตลับไปทิ้งไปอะไรอย่างนี้บ่
อ๋อ พวกเล่นของ อย่างงั้นใช่ไหมคะ?
จ้ะ
อืม
อืม
คนเก่าคนเคยเขาพูดแต่ก่อนนะ
อืมแล้วที่ยายเคยเห็นตรงไหน
อืม
ตรงเนี้ยเหรอ ตรงชี้ที่ยาย
เนี่ย
ขึ้นตรงไหน
ตอนนั้น
ขึ้นตรงมันขึ้นตรงไหน
ตอน
ตรง ตรงไหนคะยาย?
นี้เห็นตอนแรกเห็นเดินตาม เนี่ย ตามรั้วกำแพงวัดแต่ก่อนยังไม่มีกำแพงนะ
อืม อืม
อืมแล้วก็เนี่ยรั้วรอบเนี่ยรั้วรอบ
อ๋อ ก็ เพราะแถวนี้ แถวนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งป่าใช่ไหม?
จ้าจ้านี่นี่ทุ่งนาออกไปทางนี้
อืม
กับมือเลยนะ
ชนประทาน
อืม
ติดกับชนประทาน
อืม
วิชาจับเนี่ยแกจับบัวไอ้เนี่ยถามถามแฟนผมบอกว่า พอแกเห็นไฟปั๊บปั๊บในในทุ่งนาในทุ่งนา
อืม
แกจะเดินอ้อม อ้อมมาเป็นวงกลมรอบเลยรอบปุ๊บทีนี้แกค่อยๆขยับขยับอ้อมไปเรื่อยๆเจอเป็นตลับ
อืม เป็นตลับยังไงพี่?
อืม
ครับเป็นตะอ้าวเป็นตลับตลับตลับขี้ผึ้งอ่ะ
อืม
ตลับโบราณน่ะตลับโบราณน่ะ มันเป็นตลับเล็กๆอ่ะแกก็จับเอามาบ้านตอนเช้า เจ้าของมาขอเอา
อ๋อ มีคนตามทวงคืน
ตามลงคืนเจ้าของเขา
อืม
ก็จะเอาแกจะแกจะเอาไปโยนใส่ไฟ
อืม
ความเชื่อของเรานี่ ยังคิดว่ายังมีคนเล่นสิ่งนี้อยู่
มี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 จริงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเสื่อมไปแล้ว
อืม
มันตายไปกับ อายุขัยของคนที่เล่นน่ะ
อืม เขาเรียกอะไรอะพี่?
เรียกอาบอาบ
อา
ข้ามใช้กระสือนะกระสืออีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
อาบ
อาบอาบอาบเป็นตลับ
อืม ก็หมายถึงคนเล่นของเล่นวิชาประมาณนั้นเนาะ
ก็ข้าคนของวิชา
อืม แล้วเขาแล้วทำไมเขาออกมาได้อ่ะพี่เขาปล่อยเหรอ
โน่นนี่ ก็เป็นวิชาเก่าเป็นวิชาเก่า
อืม
เขาเลือกวันออกไหมเขาเลือกวันออกไหม
ครับ ไม่ไม่เรื่องหรอกวันไอ้วันไอ้คนตกพรำพรำเนี้ย
อืม
คนตกพรำพรำหากินกบกินเขียด
อืม
นี่ถามนี่ถามถามนี่เนี่ยเนี่ยยายผมได้เลย
แต่อายุเท่าไหร่แล้วดิเดี๋ยวทวด
ร้อยหนึ่งแล้ว
ฮะ
อืม
ร้อย
พูดจริงพูดเล่น
อายุหนึ่งร้อยปี
ครับ
อุ้ย
ร้อยปี
คุณยายยังฟังได้ยินอยู่ไหม
ได้ยินแต่ตาบอด
อ๋อแกตาบอด
อ้าว
งั้นแปลว่าคุณยายนี่ต้องเห็นสมัยก่อนก็คือเห็นประจำ
แล้วนี่สามีท่านสามีแกจับเนี่ยจับบอกกับมือจับ
อืม
อ๋อ
แล้วคนมาขอคืน
เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายทุ่งนาแวะถ่ายทุ่งนาเนาะหรือจะสัมภาษณ์หาสัมภาษณ์อีกหลัง.